ครับ ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนนะครับ ผ่านมือถือระบบ Android นะครับ ก็คือขั้นแรกเราก็นะครับ ไปเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ครับสัญญาณ Wi-Fi ของโรงเรียนนะครับ ก็จะมีที่เป็น เอส เอส วาย ที ขึ้นต้นทั้งหมดเลยนะครับ ที่ จะใช้ได้นะครับ แต่นี้ผมขอใช้เป็นตัว เอส ที คอม นะครับ เพื่อทำการยกตัวอย่างนะครับ ในการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคนะครับ Connect Connect Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ย่อหน้าจอนี้ไปได้เลย นะครับ จากนั้นเราก็ไปเข้าตัวนะครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เว็บเบราว์เซอร์ ผมก็จะใช้ตัว Google Chrome แล้วนะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์นะครับ ตรงข้างบนนะครับ ตรง address นะครับ พิมพ์ หก จุดหก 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 นะครับ สี่ตัวนะครับ แล้วก็กด ไปเลยนะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าต่างนะครับ username password นะครับ ในช่อง username ก็คือใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก นะครับ ส่วนถ้าเป็น teacher นะครับ ชาวต่างชาติก็จะเป็น passport นะครับ จากนั้นช่อง password นะครับ ถ้าเป็นของคุณครูนะครับ ก็จะใช้ตามที่คุณครูตั้งเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของนักเรียนก็จะใช้ เป็นเลขประจำตัวนักเรียน ห้า หลักนะครับ นะครับ ช่องที่สามไม่ต้องใส่นะครับ ปล่อยว่างไว้นะครับ จากนั้นก็ เลือกล็อกอินนะครับ ครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับ ที่เป็นว่าเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างนี้ห้ามห้ามปิดเลยนะครับ ถ้าปิดเราจะใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ ก็ให้เปิดเปิดแท็บใหม่ไปเลยนะครับ นะครับ แค่นี้เราก็จะเข้านะครับอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมขอแนะนำนะครับ เมื่อเราเลิกใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ก็ปิด นะครับ ปิดไปเลยนะครับ แต่นะครับในหน้านี้ให้ทำการ logout ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปิด เพราะว่าถ้าถ้าปิดไม่ถูกวิธีเนี่ย บางครั้งเนี่ย คนที่เข้า เวลาคนคนมาใช้งานเครื่องเรานะครับ เขาเขาก็จะเข้าได้เลย นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะ logout ให้ถูกวิธีก็คือต้อง ต้องกด logout ออกไปก่อน นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อ log out อย่างถูกวิธีแล้วเนี่ย มันจะโชว์หน้าหน้าแรกนะก็คือ หน้าให้เรากรอก username password อีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้ก็เป็นการ ออกจาก ระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนอย่างถูกวิธีแล้วนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับ การใช้งานอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน ผ่าน มือถือระบบ Android นะครับ ขอบคุณครับ